ถ้าคุณเคยได้ยินชื่อ Blackwater หรือปัจจุบันคือ Academi นี่ไม่ใช่แค่บริษัททั่วไป แต่มันคือหนึ่งในบริษัททหารรับจ้างที่โด่งดังที่สุด ก่อตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยอีลิก พรินซ์อดีต นาวีซีลสหรัฐ พวกเขาเคยมีบทบาทสำคัญในสงครามอิรัก ปฏิบัติภารกิจคุ้มครองบุคคลสำคัญ เช่น พอล เบเมอร์ และเป็นที่รู้จักในเรื่องค่าจ้างสูงมาก การทำงานกับ Academi ต้องผ่านการคัดเลือกที่เข้มงวด มีประสบการณ์ในหน่วยรบพิเศษ เช่น Navy SEAL หรือ Special Force และพร้อมเผชิญความเสี่ยง ค่าจ้างรายวันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น ดอลลาร์ต่อเดือน แต่แน่นอน ชื่อเสียงของพวกเขาเคยถูกด่างพร้อยจากเหตุการณ์ Missile Scare ปี สองพันเจ็ด ที่ถูกกล่าวหาว่าสังหารพลเรือนในอิรัก สำหรับคนไทย คุณสามารถสมัครได้ถ้ามีคุณสมบัติครบ เช่น ประสบการณ์ทางทหาร ภาษาอังกฤษ และพร้อมรับความเสี่ยง นี่คือเรื่องราวของ Academi บริษัททหารรับจ้างที่ยิ่งใหญ่ และขัดแย้งที่สุดในโลก เงินและภารกิจนี้อาจเป็นทางเลือกสำหรับคนที่พร้อมเสี่ยง